คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามนะคะ มีเพื่อนๆของเราถามมาบอกว่าน้ำตาลหม่นเทาที่เป็นสูตรปิดหงอก สีผมที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะเป็นการย้อมแต้มเฉพาะโคน ก็คือเราจะใช้ สี ห้าหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหลอด เก้าศูนย์เจ็ด สองหน้าแปรง แปดศูนย์สอง สองหน้าแปรง แล้วก็ใช้แม่สีม่วงสองหน้าแปรง ไฮโดรเจนที่เราใช้เราจะใช้ไฮโดรเจนที่ หกเปอร์เซ็นต์ วิธีการย้อมแต้มโคนก็คือแบ่งผมบางๆนะคะ เวลาลงเนื้อครีมนะคะ ก็จะ ชิดโคนไม่ให้โดนหนังศีรษะนะคะ เพราะว่า หนังศีรษะของลูกค้าจะได้ไม่แสบ จะได้ไม่ระคายเคืองนะคะ เคสแบบนี้ค่ะ ในกรณีการปิดผมขาวอ่ะ เราจะต้องทิ้งไว้เป็นเวลาถึง สี่สิบ นาทีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผมที่ขาวมาก ถ้าเกิดว่าเราทิ้งเวลาไว้น้อยอะค่ะ จะหลุดเร็วนะ นี่คือสีผมที่ได้นะคะ เป็นน้ำตาลหม่นเทาสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนที่ ไม่ได้มาทำผมที่ร้านก็สามารถไปซื้อสีดีแคชไปย้อมเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ก็คือไปที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เสริมสวยชั้นนำทั่วไปเลย สีดีแคชสีราคาถูก สีติดทน แล้วก็สีสวยด้วยค่ะ ลองเอาเทคนิคที่ศน.ต๋อง แนะนำไปใช้ดูนะคะ ได้ผลเป็นยังไง คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ